สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่ๆสมาชิกวันนี้ก็มาเจอกันนะคะ กับสาวอรเลขเด็ดนะคะ กับแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ในงวดของวันที่ สิบ นะคะ เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ วันนี้ก็มาแบ่งปันนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกันนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะ เน้นไปที่รูดแล้วก็วิ่งนะคะ พี่ๆสำหรับงวดที่ผ่านมานะคะ ให้เด่นที่สี่กับหนึ่งนะคะ พี่ๆเนาะเสียดายนะคะ จับตัววิ่งรูดผิดนะคะ ให้เด่นที่สี่กับหนึ่ง สี่มานะคะ แต่วิ่งรูดที่หนึ่งนี่เขาไม่มานะคะ พี่ๆก็ขออภัยด้วยนะคะสำหรับ ลาวพัฒนานะคะ วิ่งรูดที่หนึ่งไม่มานะคะ เข้ามาสี่นะคะ มาเด่นสี่เนาะผลที่ออกเก้าเก้า สี่สี่ เจ็ดห้านะคะ ออกตัวเดิมนะคะ พี่ๆดูเสียดายเนาะ ก็เข้า เด่นสี่นะคะ วิ่งรูดที่สี่ตารางมาสี่สี่นะคะ พี่ๆในงวดที่ผ่านมา แล้วก็ตารางมาเจ็ดกับสี่เนาะก็เสียดายนะคะ จับตัววิ่งรูดผิดก็ลองพิจารณาดูนะคะพี่ๆก่อนไปรับชมของวันนี้นะคะ ก็ฝากคำเตือนตัวเลขทุกตัวได้มาจากสูตรคำนวณนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิด รับชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ วันนี้ยังเด่นที่สี่นะคะ วันนี้สี่กับสองนะคะ วิ่งรูดที่สี่นะคะน้องเอส ให้ตามที่สี่นะคะพี่ๆก็ไม่แน่นะคะ วันนี้เนาะถ้าสี่ไม่มาก็ลองพิจารณาสองนะคะพี่ๆไม่แน่นะคะ ติดเบิ้ลไว้ด้วยนะคะ วันนี้อาจจะเบิ้ลต่อเนื่องนะคะ พี่ๆเพราะว่างวดที่แล้วนี่เก้าเก้านะคะ แล้วก็สี่สี่เนาะในงวดนี้ก็ขอให้มา ในตัวที่น้องแอดจับวิ่งรูดให้ก็แล้วกัน อย่าลืมติดเบิ้ลไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ให้วิ่งรูดเม็ดเดียวที่สี่เหมือนเดิมนะคะ ชอบสี่นะคะ สี่ในตารางมีสี่มีสองมีเจ็ดมีแปดนะคะ แล้วก็มีหนึ่ง มีสาม สองกับสี่นะคะ เด่นในตารางเนาะในสูตรนี้ชอบสี่สอง สี่เก้า สี่เจ็ด สี่แปด สี่หนึ่ง นะคะแล้วก็สี่สามนะคะ ลองพิจารณาดูนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะ ถ้าชื่นชอบก็ค่อยนำไปเป็นแนวทางนะคะ ขอให้ทุกท่านปังๆเฮงๆนะคะส่วนท่านใดนะคะ สนใจอยากเข้ากลุ่มแนวทางนะคะ สามารถแอด ไอ ดี ไลน์ น้องแอดมาได้นะคะ ไอ ดี ไลน์ โอ เอ็น เก้าเจ็ดเจ็ดสองหนึ่งหนึ่ง นะคะ เป็นกลุ่มแนวทางฟรีนะคะ ท่านใดอยากเข้ากลุ่มก็แอดมาได้นะคะสำหรับในกลุ่มก็จะมีหวยหุ้นนะคะ ลงให้นะคะ ตั้งแต่รอบเช้าถึงรอบดึกนะคะ โอ เอ็น เก้าเจ็ดเจ็ด นะคะ สองหนึ่งหนึ่ง นะคะ ท่านใดอยากเข้ากลุ่มเนาะก็แอดมาได้นะคะ เป็นกลุ่มแนวทางฟรีนะคะ พี่ๆไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆนะคะท่านใดสนใจก็แอดมาแล้วก็ทักบอกนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆกันทุกท่านเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้โชคดีสวัสดีค่ะ